สวัสดีนะครับทุกคนวันนี้ผมก็จะมาเปลี่ยนชื่อนี้นะ มาเปลี่ยนชื่อนี้ให้มันกลายเป็นชื่อแบบก่อน แต่ว่ามันจะน้อยนิดนึงนะ มันจะน้อยนิดนึงเนี่ยผมก็เขียนแค่นี้ คนผมก็เขียนแค่นี้ gray เนี่ย ผมได้โค้ดรู้นะ เนี่ยผมมีปกอันนี้แล้วเนี่ย เนี่ยผมมีปกอันนี้แล้วเนี่ย เนี่ย ผมมีแล้ว แล้วผมก็จดกระดาษอันนี้ไปด้วย แล้วผมก็เอาไปลงตรงนี้ ก็เอาไปลงในโพสนะ ผมจะเอาไปลงในโพสนะทุกคน อย่างแรกเราจะมา Roblox อย่าไม่ครับ Roblox อย่าไม่ครับ Roblox อย่าไม่ครับ อย่าไม่ครับ Roblox ให้ผมจะให้ทุกคนเลือกนะ ให้ทุกคนจะเลือกผมเล่นอันนี้ หรือว่าให้ผมเล่นอันนี้ ถ้าทุกคนกดไลค์เยอะนะ แต่ว่าทุกคนจะให้ผมเล่นอันนี้ ถ้าเกิดทุกคนกดติดตามนะ ผมจะเล่นแบบนี้ โอเคไหม มีคนกดไลค์เยอะว่ะ เราต้องเล่นแบบนี้กันละ Attack on Titan แต่ผมก็เล่นไม่ค่อยเป็นนะ เดี๋ยวผมก็เล่นเก่งอยู่ นั่นแหละ เสียงมันอาจจะดังนิดนึงทุกคน มุมมองทุกคนมันอาจจะดังนะ แต่มุมมองผมอะ no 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 มาม่า I'm a cookie หนูตนาปีโดหนู I'm a cookie ปรับแต่งดูซิ มีอะไรให้ปรับแต่งบ้าง สีผิว ความกว้างความสูง ยังไงก็ต้องสูงอยู่แล้ว เพราะว่า ผมลายอะไร แต่ผมลายเหี้ยไม่รู้ ผมลายเหี้ยอะไร ลายเหี้ยอะไร ผมลายอะไรเนี่ย ลายอะไรเนี่ย ลายคนหรือว่าลายตัว <laughs> จะติดเหลืองช่องแล้วนะ YouTube จะติดเหลืองช่องกูนะ มึงอย่าติดเหลืองช่องกูนะ ของผมเนี่ย แล้วตา การปรับแต่ง เออ แบบนี้ แบบนี้แหละ หมุนได้ 10 ครั้ง ธรรมดา ธรรมดา โอ้ หายาก ธรรมดา ถ้าหายาก ธรรมดา ธรรมดา ขอให้มันมีหายากสักอันหนึ่งเถอะ ขอให้มันมีหายากเถอะอันเนี้ย เย้ เย้ ในที่สุดก็ได้สักที ตัวอะไรเนี่ย กูงง ผมงงอยู่ตั้งนานว่ามันต้องไปไหนบ้าง งงอยู่ตั้งนานเลย ตรงนี้แหละ งงตั้งนาน เอาเข้ามา ผมงงอยู่ตั้งนานว่ามันต้องทำไง จนผมรู้ว่ามันต้องเข้าให้ถึงตรงนี้ สองคนนี่แหละ อ้าว มันเตะกูออก มันเตะกูออก ไอ้ควายมันเตะกูออก ไอ้ควายมันเตะกูออกทำมะเขืออะไร เย้ อ้าว ตอนนี้แปลงร่างเป็นอาป้าเลย กูออกล่ามึงระวังด้วย กูกระโดดที่คอ กระโดดที่คอ ที่คอ โอ้โอ้ เออ โอ้ย หลุดออกมาได้ สแลชเชียง สแลช สแลช เอาไม่โดน สแลชไม่โดน สแลช สแลช นี่หัวมึงใสจริงเลยนะ ขอตบหัวหน่อย มันน่าตบหัวจริงๆ ขอตบหัวหน่อย หัวมึงใสมากเลย หัวมึงโคตรใสเลย ตบหัวหน่อย หัวอันนี้ใสจักเลย เออ ปล่อยกู ปล่อยกู เออ หัวมึงโคตรใสเลย โอ้ย <laughs> สามตัวนี้ใครมันจะรอดวะ สแลช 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 ลิงแล้วก็ เฮ้ย พลังงานจะหมด กลับ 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 กลับด่วน กลับด่วน พลังงานจะหมด กลับ กลับ กลับไปเติมพลังงาน แล้วอันนี้มันเติมตรงไหนวะ เดี๋ยวก่อน กูลืมว่ามันเติมไหน นี่ เห็นแล้ว เห็นแล้ว ตรงนี้ ตรงนี้ใช่ไหม ตรงนี้ใช่ไหม โอเค Slash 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 ตีหัวสองหัว หัวที่สามโดน หัวที่สี่ หัวที่ห้า เชียงเชียง แย่จังเลยนะ กูขอเล็งมึงหน่อย เล็งคมๆ เดี๋ยวต่อยกู โอ้ย โอ้ย จะตาย เจ็บมากเลยนะ ไอ้นี่กูเจ็บมากเลยนะ รู้ไหม กูเจ็บมากเลยนะ อ้าว แล้วเพื่อนกูล่ะ มาไอ้ควาย มึงจะลากกูเข้ามาในนี้ทำไม เชียง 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 นี่ขอตบหัวมึงหน่อยนะ หัวมึงใส ไหน ไหนหัว ไอ้หัวใสมันอยู่ไหน มาสิ ระดับของคุณในอันตราย ไม่ กูไม่สน กูไม่สนว่ากูจะแพ้หรือว่าชนะ ยอมละ ไอ้พวกนี้ ไททันโหดเกิน มึงก็แดก มึงก็แดก มึงจะแดกกู มึงก็แดก เออทุกคนจบคลิปเพียงเท่านี้แหละ แล้ว โอ้โห